สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งหมากพริก ซึ่งสาเหตุมันเกิดมาจากพวกเพลี้ยโตอ่อน พวกไรขาวไรแดงนะครับ มันสิเป็นใบประมาณนี้แหละครับ ใบกูดใบหงิกขว่ำลงครับพี่น้อง มาดูดกินน้ำเลี้ยง ใบอ่อน ยอดอ่อนนะครับ โดยเฉพาะช่วงหมากพริกเฮาที่กำลังกินปุ๋ยงามๆ นี่แหละครับ มันสิมาช่วงนี้ครับ จำพวกไรขาวไรแดง ให้พี่น้องพลิกเบิ่งใต้ใบนะครับ มันก็สิเห็น โตมันก็สิน้อยๆ นะครับ มีทั้งโตขาว โตแดงนะครับ ซึ่งก็สิเอิ้นกันว่าไรขาวไรแดงครับพี่น้องนะครับ มาดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วก็เฮ็ดให้บักพริกของเฮานี่เป็นใบกูดขว่ำลงนะครับ เฮ็ดให้การเจริญเติบโตมันช้านะครับ มันบ่เป็นไปตามที่เฮาตั้งใจปลูก แล้วก็ติดดอก ดอกก็อยากร่วงอยากหล่นนะครับ แต่แม่นติดหมาก หมากก็สิเป็นหมากแคะนะครับ คือว่าหมากบ่สมบูรณ์นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อันนี้จำพวกไรขาว ไรแดง จำพวกเพลี้ยโตอ่อนนะครับ อาการมันสิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง วิธีการรักษา เฮาก็ใช้สารจำพวกสารเคมีที่เฮามีนี่แหละครับ ก็ฉีดพ่นได้ครับพี่น้องนะครับ สารเคมีที่ฉีดได้นี่มันก็มีหลายโตนะครับ ถามบ่าวต้นว่าใช้อิหยังฉีด ผมก็ใช้จำพวกอะซีทามิพริดนะครับ แล้วก็อิมิดาโคลพริดครับพี่น้อง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อะบาเมกติน เบนโซเอตนะครับ ผมก็ใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่ฉีดสลับกันครับพี่น้อง ผมบ่ได้มาปนกันเด้นะครับ สลับกันฉีดนะครับ รอบละ 7 มื้อ อันนี้มันมีพี่น้องเพิ่นปลูกบ่หลายดอกครับ เพิ่นก็ถามผมว่าให้ไปเบิ่งให้แหน่ว่ามันเป็นหยัง ผมก็มาเบิ่งว่ามันเป็นหยัง ก็ได้ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อ๋อ มันเป็นอันพวกเพลี้ย พวกเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ แล้วก็ไรขาวไรแดง ที่เห็นชัดเจนนี่ก็คือไรขาวไรแดงนะครับ ก็แนะนำเพิ่นไปด้วยตัวยาที่เพิ่นมีอยู่นะครับ ผมเบิ่งแล้วมันก็ฉีดได้นะครับ ฉีดช่วงตอนแลงแล้วก็ตอนเช้านะครับ ฉีดได้ครับ แต่ว่ามันมีระยะเวลาในการฉีด ถ้าตอนเช้าก็คือตอนเช้านะครับ ตอนสวยๆ บ่เอาครับพี่น้อง ฉีดตอนเช้าเลยครับ มันจั่งสิได้ผล ถ้าสิให้มันตายอีหลี ได้ผลอีหลี ฉีดตอนแลงครับพี่น้องนะครับ จำพวกสารปราบเพลี้ย ปราบจำพวกไรขาวไรแดง มันต้องฉีดตอนแลงครับพี่น้อง เพราะว่าเพลี้ยจำพวกนี้นะครับ พวกเพลี้ยตัวอ่อน พวกไรขาวไรแดง มันสิหากินยามมื้อคืนครับ ยามเว็นนี่มันสิหลบอยู่ซื่อๆ นะครับ ยามเว็นนี่ มันบ่ได้ออกหากินเด้พี่น้องนะครับ มันสิหลบ มันสิลี้อยู่ใต้ใบนะครับ ยามมื้อคืนพี่น้องเอาไฟมาส่อง มันสิเห็นครับ มันสิไต่ออกหากินยามมื้อคืนครับ ถ้าฉีดยามมื้อคืนนี่มันสิได้ผลครับพี่น้องนะครับเด้อ ถ้าแม่นว่าใบกูดอีกแบบหนึ่งนะครับ ใบกูดหงายขึ้น ตัวนั้นก็เพลี้ยไฟครับพี่น้อง ก็ใช้สารจำพวกตัวเดียวกันนี่แหละครับ ฉีดได้คือกันครับพี่น้องเด้อครับ ถ้ามันเป็นขนาดนี้เด้อพี่น้อง ใช้สารน้ำหมักที่เฮาหมักเอง เอาบ่อยู่แล้วครับ ฆ่าบ่ตายพี่น้อง ถ้าแม่นว่ามันเป็นยังบ่แฮงหรือว่ามันยังบ่เป็นนี่ เป็นบ่หลาย สารน้ำหมักที่เฮาหมักเองนี่ มันก็เอาได้นะครับ มันก็ฉีดได้ ฉีดเพื่อป้องกันนะครับ ได้อยู่ แต่ถ้าขนาดนี้แล้วนี่ เอาบ่อยู่ครับพี่น้องนะครับเด้อ สำหรับวิธีการป้องกันในเบื้องต้น เฮาก็ต้องพ่นสารพ่นยาทุกๆ 7 มื้อนะครับ แล้วก็เฮ็ดแปลงปลูกของเฮา เสียหญ้า ตัดหญ้า ให้มันสะอาดนะครับ ถ้าใบมันหนา เฮาก็ลิใบออกแหน่นะครับ โดยเฉพาะใบช่วงล่าง มันก็สิได้ปลอดโปร่งนะครับ พวกเพลี้ย พวกไรพวกนี้มันก็สิได้บ่มาซนมาหม่นมากินใบนะครับ อันนี้การดูแลในเบื้องต้นครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าแม่นพบพ้อแล้วก็ต้องใช้ยาอย่างเดียวนะครับ ใช้ยาอย่างเดียว ใช้อย่างอื่นมันบ่หายดอกครับพี่น้อง ถ้ามันเป็นแฮงขนาดนี้เด้อนะครับ ใช้พวกสารเคมีนะครับ ตามที่ผมว่าไปนี่แหละครับพี่น้องนะครับ มันก็มีมากมายหลายยี่ห้อแล้วครับ ที่เพิ่นขายตามร้านทั่วๆ ไปนี่ จักอันใดเป็นอันใดครับยา แต่ว่าตามที่ผมใช้มาผมก็บอกไปนะครับ อะซีทามิพริด อิมิดาโคลพริด อะบาเมกตินนะครับ สารจำพวกนี้ฉีดได้นะครับ ฉีดได้ควบคุมไปถึงเพลี้ยไฟครับพี่น้อง โดยเฉพาะอะบาเมกตินได้ทั้งหนอนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน ก่อนสิฉีดยาก็เบิ่งแหน่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนให้ดีก่อนนะครับ ถ้าแม่นว่าเฮาฉีดยาไปแล้วฝนตกลงมา มันก็เปล่าประโยชน์นะครับ เฮ็ดให้น้ำฝนนี่มันมาชะล้างยาที่เฮาฉีดลงไปครับพี่น้อง แม่นสิใช้สารจับใบก็แล้วแต่นะครับ ถ้าแม่นว่าเฮาฉีดไปแล้ว ประมาณจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ ก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ยังพอได้ผลแหน่ แต่ถ้าว่าเฮาฉีดลงไปปุ๊บ บ่ถึงครึ่งชั่วโมงฝนตกมา หมดครับพี่น้องนะครับ มันล้างยาที่เฮาฉีด สารจับใบอันใดก็เอาบ่อยู่นะครับ ถ้าแม่นว่าพี่น้องจะฉีดตอนแลงเนี่ยก็เบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ ถ้าทรงเป็นตาบ่คือนะครับ ทรงฝนสิตกก็บ่ต้องไปฉีดครับพี่น้อง ก็มาฉีดตอนเช้าก็ได้นะครับ ฉีดตอนเช้าก็ได้ ถึงแม้ว่ามันสิได้ผลบ่คือตอนแลง แต่มันก็ได้คือกันนะครับ แต่ว่าสิให้ดีก็ตอนแลงคือผมว่านั่นแหละครับ ก็เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนครับพี่น้องนะครับเด้อ อันนี้คือปัญหาหลักของเกษตรกรนะครับ บ่ว่าสิปลูกหมากถั่ว มะเขือ พืชผักอย่างอื่นนะครับ ที่จะต้องฉีดยาต่างๆ นี่ อาหารเสริมหรือว่าฮอร์โมนนะครับ ก็ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนกับช่วงนี้นะครับ โรคที่มากับฝนก็พวกเชื้อรานะครับ โคนเน่า รากเน่านะครับ ราสนิมนะครับ ใบเป็นสนิม ใบราใบจุดนะครับ โอ้ย โรคหลายครับ พี่น้องที่ปลูกสิฮู้นะครับ ว่ามันเป็นอันใดแน่ ก็ดูแลกันไปนะครับ ช่วงนี้ก็ยาเชื้อราครับ พี่น้องก็ต้องมีเด้อครับเด้อ ต้องมีนะครับ ทุกสวน ยาเชื้อรานี่นะครับ ต้องมีฉีดพ่นควบคู่กันไปกับสารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมงนะครับ หน้าฝนนี่ขาดบ่ได้นะครับ สารกำจัดเชื้อราจำพวกแมนโคเซบ เมทาเล็กซิลนะครับ ต้องมีติดสวนครับพี่น้องนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ